เจ้าเหนือ สุผู้สุคนครับ ถ้าพี่น้องชาวเหนือต้องสุผู้สุคนด้วย เราก็จะต้องเริ่มทำการแต่งหน้าแล้วนะเพราะเราช้าแล้ว เราช้าแล้วนะครับตอนนี้ เราช้าแล้ว เพราะงานเขาเริ่มทุ่มหนึ่งอัญเชิญเทวา สิบหกชั้นฟ้าทั่วราชชั้นพรหมนะครับ ยอกรสิบนิ้วพนมขึ้นเหนือเสียนเวียนน้อมบูชานะครับ อันนี้คือเนื้อเพลงนะครับ คันเป็นเนื้อทอดก็อีกแบบหนึ่งนะ เออใช่ใช่อันนี้ ตัวนี้ไปสั่งน้ำให้พี่หน่อย น้ำเปล่าสองขวดแล้วก็อ่าน้ำแข็งแก้วหนึ่งไม่ต้องสั่งซื้อมาให้เลยก็ได้ ขอบพระคุณน้องไปอย่างสูงครับ มาซูมด้วยนี่มาซูมดูหน้าใกล้ดีกว่าเออนี่ เห็นทุกอลูนูเขาเรียกอะไรเห็นทุกอนูรูขุมขนกันไปเลย อืม หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย ไปเรียนอยู่ในกรุงเทพ ไปเจอเพื่อนๆที่มหาลัย <laughs> ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่พะเยาครับ นอกจากจะอยู่ที่พะเยาผมก็เยาด้วย <laughs> เอาเหียงล่ะ ใครชนเต็นท์นะ นอกจากจะอยู่ที่จังหวัดพะเยาผมก็เยานะครับตอนนี้ เยารถเนี่ยครับ ทั้งโค้งทั้งหยังโอ้ สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ขอบคุณที่มาสละเวลาอันส่วนตัวของคุณนะครับ มาดูรายการไลฟ์สดอัน ไม่มีสาระของผม เวียนหัวไหมนี่ต้องถามตัวลินเลยว่าตัวลินเวียนหัวไหม บอกตัวลินไม่มีเวลาเวียนหัวเลยครับบอกเลย
ถ้านั่งนี่เวียนแน่นอน
พอบอกตัวลินขึ้นรถปุ๊บ คือหลับเลยอ่ะคือแบบคือวินเนอร์จริงๆคือยอมอ่ะ ว่าจะไปแบบ ไปถอดเทคนิคการนอนของตัวลินเนี่ยมันนอนได้ไง คนเหนียวมันนอนแบบ เพื่อนมอรังสิตสวัสดีน้องหยกครับสวัสดีเพื่อนหยกด้วยครับ เพื่อนหยกจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ <laughs> เมื่อกี้ร้องเพลงดาวหาอะไรไปพอดี เนี่ยทุ่มหนึ่งจะขึ้นแล้วเนี่ยเร็วๆรีบเลยรีบออกมา รีบดิ รีบแต่งผมเนี่ย <laughs> โอเคมิ้นทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง จาก skill การแต่งหน้าเร็วของผมแล้วนะ บอกเลยว่า ทัน บบู ท่านบบู อืมห้านาทีเนาะให้ห้านาทีวะนะ บอกเลยแต่งหน้าเซ็ตผมห้านาทีอ่ะ คือไม่น่าในน่าชื่นชมนะกับเรื่องมักง่ายแบบนี้ <laughs> เห็นไหมทุกคนบอกว่าทันอยู่แล้วนะลากรสักอย่าง เป็นพยานให้ผมเริ่มจับเวลาเลยหนึ่งสองสามติ๊กตอกต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กติ๊กตอก มาเรียนอยู่ในกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัย ขออนุญาตเสียงดังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเต็นท์ข้างๆนะครับ เพราะวันนี้แบบผมทำการไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วค่อนข้างนอนมาอิ่มพอสมควรด้วย เพราะฉะนั้นพลังผมก็จะเยอะ กว่าปกตินิดนึงนะครับ
เอาบางงานเราบางแค่ปิ้งนะลูกสาว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเสียงดังรบกวน ไปรอบๆข้างตรงนี้นะครับต้องกราบประทานอภัยไว้นะที่นี้อย่างสูงนะครับ
แต่คิดว่าเคยจะเตือนปี บอล
พี่อ้วน อ้วน
เอาสี่มือมาขอ
พี่เอ้ย
ว่า
ทำอะไร
จะเมาส์มอยเรื่องผู้ชายทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้ไลฟ์สดอยู่เด้อระวังเด้อเข้ากล้องไอ้เด้อ สวัสดีรอบที่เท่าไหร่อ่ะ ผมคุยคนเดียวอยู่
เดี๋ยวจะจะนั่งเฝ้าหน้าเต็นท์ให้นะ
กางเต็นท์ไว้ข้างหน้าของพี่อยู่แล้วก็ว่า
เพราะว่าจะนั่งกินข้าว
ได้อะไรกินเนาะ
แกงหน่อไม้มาเร็วๆ
เอาเลยไอ้บ่กินข้าวแรงดอกมื้อนี้
โอ้โหว่ากินก็กิน
เบน
อะไร
ฝนตกไหมวันนี้
ฝนตกไหมวันนี้
ตก
เอา ไอเบนมันเปียนะเว้ยเห็นอย่างนั้นน่ะ
รอดูเลย
คอแล้วใช่ไหม
ตอนแรกนะเจ้า
มันคงไม่มีหรอกเขาใส่ธงอะไรก็ไม่รู้บนเวทีนะตอนแรกอ่ะมันเหมือนจะตกนะ
เขาเขามูเตลู
อ๋อสายมูเหรอ
เขาเป็นสายมูเขามูอะไรไม่รู้
เขาเขาอันนะเขาเขาไหวอันนั้นไหม
นั่นหนักพงยังปักอยู่เลยนะนั่นน่ะ
อืม
เขาไหวอันนั้นไหมเขาได้ไหวผลไม้
เพิ่นแก้เคล็ดหรือเปล่าไปทุ่งแก้เคล็ดระเบียบ
เขาเอาพื้นไหวมามาต้มมามาเนี่ย
คือเรามามาถวยมาไหวเนี่ย
ผู้ใหญ่บายปะนี่
อันเจ้าของงานน่ะผู้จัดงาน
เจ้าของงานไง
อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนหรือเปล่า
ใช่เป็นหลายถ้วยมากเลยนะ
เอาไหมสักถ้วยไหม
ไม่ครับไม่ บ้าเหรอเขาเพื่อนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาจะต้มเขาซื้อมาให้ไงเราก็ลงกินนาดา
ฉันไม่ให้ ฉันไม่ชอบฉันมาม้า
ไม่แต่แต่ไม่เคยเห็นนะจริงๆมันแปลกจริงๆนะ
อาจจะเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าให้เป็นเส้น ยังไงเขาเรียกอะไรให้มันยืดยาวให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าถามพี่นะ พี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องเนี้ย เพราะมูของพี่เป็นคนอีกคนหนึ่งอีกคนละแบบ
บุฟเฟ่เหรอ ว่าแล้ว
เจ้ากะติดกับลง
ไม่ให้ทำงานรองพื้นครับผม
แต่ได้อยู่ว่าได้นอนแต่กะติดลบไป
เอาไปแลนจักมือไอ้วิน
ลงนะเตา
ให้วิน
อร่อยกว่ารุ่น
เอานั่งรถขอมาแรงจังหวัดระบาด
แม่เพื่อนเขาเดี๋ยวลงบางร้านมันสองตอนเที่ยง
สวยขยี้ใจ
เอามากร้านเดียวสองร้าน
อี วันนี้จะได้ฟังเจ้าของผลงานเพลงแม่เสือสาวนี่แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย ไม่ชอบตัวเองตอนแบบลงรองพื้นเลยหน้ามันดูแบบ ขาวโลกไงไม่รู้อะ
รถเอียงรถ
มวยว่าเขาว่าขาวอกโลกอะครับ ขาวอกโลกหมายถึงว่าขาวแบบ
เอาบอกไปที่ภาพหมอรถเก่ง
ขาวแบบพูดโพ่นะครับขาวแบบ
เอาบอก ฮะ มาไปเชียงราย
เฮ้ยหกร้อยหนึ่งไม่ต้องหาคนหา
เชียงใหม่ นี่ละหกร้อยหนึ่งไปบอก
ไปเชียงไปไปเชียงรายเลยวันนี้แล้วนี่เนี่ย
เชียงรายหรือเชียงใหม่
เราไปเชียงรายก่อนดี
เชียงรายมีอะไรน่าเที่ยว
โอ้ยเชียงรายมีแต่วัดดีๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปด้วยได้ไหมอ่ะพาไปหน่อย
ไปกินข้าววัดเหรอหรืออะไร
เข้ากัน
ถ้ามันไม่ออกร้อนก็น่าจะได้อยู่มั้ง
มันพอออกฮ้อนหรอกินข้าววัดก็ยังเพิ่นว่าดี ตบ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  เสียงตบรองพื้นอันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่คือเสียงจริง สวัสดีพี่ไอซ์ครับผู้จัดการพระเอกลิเก ชื่อดังที่สุดในประเทศไทย การันตีโดยโดยผมเอง พะเยาอ่ะสวยงามพี่ยุ้ยบ้านพี่ยุ้ยนี่อยู่พะเยาใช่ไหม อืมสวัสดีทุกคนนะครับ วัดร่องขุนอยู่ที่เชียงรายผมจะไปอยู่พรุ่งนี้ ต้องมีคนไปเยอะแน่เลยที่วัดร่องขุนนะ ถ้าให้ผมทายนะ ซึ่ง ก็ น่าจะใช่แหละ แม่เสือสาวนี่ตาสวยเตรียมเลยวันนี้จะออกไปไปแดนซ์ ตอนวงคณะขวัญใจขึ้น เขาจะเล่นเพลงแดนซ์ใช่ไหม จากนี้ไปเชียงรายร้อยกิโลเหรอ ว่าน
ฮะ
จากนี้ไปเชียงรายร้อยกิโลไหม
จากนี้ไปเชียงราย
ครับ
ร้อยกิโล
ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้
ประโยคคำถามเขาถามเธอ
ไปเหนือก็คือคนเหนือ
เหรอ
เขาไม่ได้ประโยคบอกแล้ว
เลย เหนืออะไรครับผมเหนือธรรมชาติเหรอครับ
ประมาณ เหนือสิเพราะว่าหนูตอบไม่ได้สักอย่าง เหนือไม่ล่ะตอบไม่ได้เลยสักคำ
อย่าบอกนะไม่กินข้าวอยู่หน้าเต็นท์พี่จริงเนี่ย
ใช่
มากินล่อหน้าดีทวะว่าน
อะไรนะ
มากินล่อหน้าพี่ดีแท้
เอาออกมาแม่ ออกมากินไหมล่ะ
เอาเลยพี่ย่าน
ร้อย
พี่ย่านไอ้อ้วนไม่อิ่ม
ไม่ไกลนะขึ้นเขาร้อยกว่าโล
มันไม่ไกลหรอกภาคเหนือแต่ว่ามันจะ ถนนก็จะคดเคี้ยวนิดนึงไง ครับวันนี้เริ่มทุ่มหนึ่งนะครับเลยแต่งหน้าไวนะครับอยู่บ้านเดี๋ยวนี้คือเราแต่งหน้าไว สวัสดีพี่เกดจาก ยู เอส เอ ด้วยครับพี่สาวคนสวย
น้อยกว่านี่ร้อยเจ็ดสิบ
วัดวัดดอยวาวที่แม่สาย เด้อลูกชายเสียงอ้อนโอ้โหอยู่แม่สายเหรอครับ พรุ่งนี้ผมเล่นในเมืองอ่ะอยู่ไกลจากเมืองไหมครับแต่ที่รู้คือที่เชียงใหม่ผมต้องไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดผมครับ
มือมีรถฝีมือบอกเกินมาก
นั่นก็คือพระธาตุจุฬามณี
ไม่รู้จักใครทุกคนหรอก
เคยได้ยินไหม
แดนเซอร์ก็ไม่สนิท
ให้ทายว่าผมเกิดปีอะไรทำไมผมถึงต้องไปไหว้พระธาตุจุฬามณี
ว่าเห็นนักกินบ่นั่น
เครื่องสำอางเป็นกระสอบ <laughs> คือหลายอันนั้นหลายพูดครับบ่บ่แบบนั้นครับผม
ว่าเตรียมมัน
กันว่า
บ่ค่อยนวด
เครื่องสำอางเป็นกระสอบผู้ใดสิยกมาให้ผมเนาะ
หนานอน
น่ารักทุกวันเลยนะเห็นไหม
รถอยู่ทั้งรถมันห่อน
พี่ก็ต้องรักผมบ้างนะถ้าผมน่ารักอ่ะเข้าใจไหม
ทำตั้งแต่แปดโมงอ่ะซ่อมซ่อมคอยเรื่อยๆมันซ่อมไม่ได้ก็มีต้องรออะไรจาก โชคอะไรจากกัน ถ้าตอนนี้เราจะก็ตีหนึ่ง ต้องรถท่วมยืนมาหอดยืนเจ้าคอยยึดก่อน
ปีละกายไปทั่วที่ทั่วแดนเลยนะนี่
รถไปไม่รู้ว่ารถใครบ้าง
<laughs> เฮ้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  ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ไลฟ์สด ของผมในครั้งนี้นะครับผมขอตั้งชื่อไลฟ์สดนี้ว่า ไลฟ์สดพูดไปเรื่อยครับ ผมแต่งหน้าไปเกินห้านาทียัง น่าจะถึงสิบนาทีแล้วนี่ น่าจะถึงสิบนาทีแล้วผมว่า พูดไปเรื่อยไปนั่นแหละ ช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีเนี่ยโอ้ขี้เกียจขี้เกียจซะผมจะบอกให้แต่พอแบบขึ้นเวทีไปแล้วแบบเครื่องมาสตาร์ทแล้วอะ มันก็จะแบบไหลปรื้ดไหลปรื้ดอะเคยเป็นปะ เออ แม่เสือสาว ในตาสวย อ่อนระทวยยามเธอยิ้ม ฝนตกไหมเจ้า ถามตัวเองเหรอครับ อันนั้นเจ้าได้นี่ข่อยได้นี่ <laughs> หยอกนะ บ่หยอกเด้ออย่ามาเครียดผมเด้อ บางทีผมก็เป็นคนกวนๆนะ โอ้โห ในกล้องแบบคิ้วดำมากเลยแต่ของจริงไม่ดำนะครับ ของคิ้วคิ้วจริงน่ารักครับ คิ้วในกล้องมันแบบว่าเออมันดำๆนิดนึง จะพูดได้พระผ้าวาเหรอ ว่าทวงยองทวงเจ้าของอีก การแต่งหน้าที่แบบ จริงๆบอกตรงเลยว่าขอใช้คำว่าโคตรมักง่ายเลย แม่เสือสาว ในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม มันไม่หล่อหรอกทุกคนมันก็เออพอได้อยู่แหละครับ จะมีใครที่แต่งหน้าแบบ เล่นๆหัวแบบนี้บ้างไหม ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราหน้าแบบหน้าเราเหลี่ยมและสว่างขึ้นนะฮะ หน้าเหลี่ยมนี่ไม่ใช่แบบหน้าสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่หน้าสี่เหลี่ยมนะหมายถึงหน้าแบบเหลี่ยมแบบ เออไม่ก็เหลี่ยมนะที่บางไหนหน้ามันหน้าแบบ ดูมีออร่าอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเลยครับคุณ อืมผมก็สงสัยเหมือนกันว่าแม่เสือสาวจะจบตอนไหน แม่เสือสาวเห็นมามาอีกแล้ว ตะกี้นั่งอยู่เทิงรถกะ หนูดาวเป็นลูกสาวกบตลอดทางเลย จบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ พ่อบักอาเปิด TikTok เพลงนี้ขึ้นมา แล้วมันก็คือเลยเข้ามาอยู่ในหัวผมโดยอัตโนมัติ ทำให้หน้าเหลี่ยมโม่งๆถูกครับนั่นแหละ เหลี่ยมโม่งๆ มันเป็นคำแบบเขาเรียกอะไรคำสร้อยไหมไม่ใช่เนาะ สร้อยอะไรก่อน ไม่พูดไม่เอา บอกตัวเอง
หมอลำมานี่แปดรถเนาะ
อืม
มีอยู่ย่างไปนั่งถนนเรื่อย
ล็อกเครื่องสำอาง
ๆแม่
ขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ นี่ ใครไม่ทันให้รู้ไป แต่ที่รู้ๆคือ ผมทันแน่นอน 안녕하세요 ขึ้นทรงนี้เลยได้ไหม ขึ้นสีง่ายเถอะ เนี่ยขึ้นทรงอย่างนี้เลยได้ไหมนี่ ผมขึ้นสีแบบ ผมขึ้นสีแบบ ซวงเถอะ สโรเขียนคีริ้ว รุดมือ โฟกัสหรือยังภายนอกได้นั่งตำแหน่ง พระเอก ที่คัดแล้ว หนึ่งในสเตรก วันนี้จะทำผมแบบทรงแบบ ง่ายๆนะครับสไตล์ผม แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันนะเนาะ ให้แบบเออทุกคนได้เห็นอะไรที่มัน แปลกใหม่นะครับ รู้จักว่าแปลกใหม่ไหม หรือแถวบ้านผมเรียกว่าแตกใหม่นะครับ ขอบคุณของขวัญครับขอบคุณที่เอาหมวกมาส่งมาให้ผมปิดอำพรางทรงผมมัน วุ่นวายผมตอนนี้นะครับ เออนี่มันดีจริงนะน้ำเกลือเนี่ย มันทำให้การเซ็ตผมของผมแบบ ดูแบบง่ายขึ้นจริงๆอ่ะเอาจริง จริงมันง่ายขึ้นจริงครับบอกเลย ผมก็อยากทำหน้าม้าเหมือนกันแต่มันมันเรียบร้อยไง จริงใจผมอ่ะ ทำไมจะไม่อยากทำทรงแบบ ทรงหนามานะ วันนี้อาจจะแอบทำผมทรงรูปหัวใจแล้วกัน เราวันนี้ต้องปาวานนะเชิญครับมาเลยครับรออยู่แล้ว โอ้ เอาดีๆได้ปลาวาฬจริงด้วยครับ ขอบคุณพี่ทานะครับสำหรับปลาวาฬตัวนี้ ซึ่งปลาวาฬตัวนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆแล้วผมก็จะขออนุญาตอ่าไปแลกเป็นเงินครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับพี่ทา ขอบคุณพี่ทานะครับแฟนคลับพี่เทนนี่นะ วันนี้แต่งตัวเร็วนะครับเพราะว่าเริ่มเล่นคอนเสิร์ตเร็ววันนี้เรามีศิลปินรับเชิญนะครับคณะขวัญใจครับบนเวที ผมแบบชื่นชอบมากครับ เจอผมเลยหน้าเวทีวันนี้ โยกเบาๆ ใครมางานวันนี้เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะครับโยกเบาๆหน้าเวทีด้วยกัน กับคณะขวัญใจครับ เล่นตรงสนามกีฬาอะไรสักอย่างนะครับสนามกีฬาฟุตบอลสนามสนามอะไรสักอย่าง วันนี้นะครับวันนี้ที่พะเยาอ่ะ